ขอฉันกัดเธอสักคำ ขอขยำเธอสักที
น้อง พี่ขออีกแก้ว
ลิตาว่าพอเถอะค่ะ เดี๋ยวจะเมาหนักไปมากกว่านี้นะคะ
ปกติผมก็ไม่ดื่มหรอก เดี๋ยวนี้ผมขอนะ ผมทนไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะ ผมเครียด ผมเป็นห่วงวีน่า อยากรู้ว่าตอนนี้วีน่าอยู่ไหน อยากเข้าไปถามคุณบวงสรวงให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยว่า เขาทำอะไรวีน่าหรือเปล่า วีน่าหายไปไหนอ่ะ จะให้ผมฆ่าเขาเพื่อช่วยวีน่า ผมก็ทำได้นะ แต่ ผมกลับทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ลิตา อยากรู้มานานแล้วอะค่ะ ว่า ทำไมคุณไทม์ถึงรักพี่วีน่าขนาดนี้คะ
เพราะวีน่า เขาไม่เหมือนใคร เธอเป็นผู้หญิงสวย ที่ใครต่อใครก็มองว่า เธอเอาแต่ใจตัวเอง แต่ผมรู้นะ ว่าจริงๆแล้ว เธอเป็นคนดี ดีมากๆเลยด้วย
เอาต่อเลยเอาปลาให้น้องกินลูก
ไม่กินค่ะ ตายแล้วเพราะว่าถ้าพี่ใช้ปลาแซลมอนจริงๆเนี่ยจะกี่สิบตัววีน่าก็กินได้นะคะแต่ว่านี่มันคือปลาสวายย้อมสีส้มแล้วหลอกว่าเป็นแซลมอนมันกินไม่ได้ค่ะ
คุณวีน่าคะทางเราต้องขอโทษจริงๆนะคะพอดีว่าทางเราได้งบมาน้อยมากเลยค่ะถ้าจะให้ใช้ปลาแซลมอนจริงๆคงไม่ไหวอะค่ะคุณวีน่าช่วยหน่อยนะคะ
ไม่ช่วยค่ะ เพราะวีน่าไม่สนับสนุนการหลอกลวงผู้บริโภคแบบนี้ฉะนั้นพี่ต้องจัดการให้เรียบร้อยมากกว่านี้นะคะ
ขอโทษนะคะเดี๋ยวจัดการให้นะคะเดี๋ยวผู้จัดการให้ค่ะน้องวีน่าคะแซลมอนสวายสวายแซลมอนมันเหมือนกัน
พี่ภูมันกินไม่ได้
แต่
ช่วยตาเอาไปจัดการด้วยนะ
คุณวีน่าคะไปแล้ว
น้องวีน่า โทษนะคะยังไงมีแซลมอนเหลือๆไหมคะเอามาราดซอสก็ให้น้องทานไปก่อนก็ได้ค่ะ
บ้า
โอ้ยอย่าครับคุณนาย
ฉันน่ะแม่ใคร
โอ้ยอย่าครับ
แม่ อย่าตีฉันหน่อยแม่ แม่หยุดก่อนนี่มันเรื่องอะไรเนี่ย
ก็ไอ้บ้าเนี่ยมันจะขโมยกระเป๋าตังค์แม่ไง
ผมไม่ได้ขโมยนะครับ ผมแค่จะเอาค่าล้างรถที่คุณนายเนี่ยอ้วกเปื้อนเต็มรถผมหมดเลยครับ
ทำไม ที่ฉันอ้วกเนี่ย ก็เพราะว่าแกขับรถไม่ดีไง ขับรถสายไปสายมาเป็นงูอย่างเงี้ย
ขอโทษแทนแม่ด้วยนะคะ
ขอโทษมันทำไม
เขาก็แม่ทำผิดอ่ะ
ผิดอะไรอ่ะ
แม่เอากระเป๋ามา
อะไรเฮ้ยเฮ้ยมีนะ ไอ้งอนอ่ะ
แม่ นี่ค่าเสียหายนะคะ
มีนะไปให้มันทำไมเล่า
อย่าคิดว่า เป็นการปิดปากหรือว่าเอาหน้าเลยนะคะเขาต้องขอโทษด้วยจริงๆค่ะ
จ้ะขอบใจมากนะจ๊ะ
ไปให้ทำไม
แม่ก็แม่ทำผิดนะ
วันนั้น ผมรู้สึกดีกับวีน่ามาก พอยิ่งผมรู้จักเธอมากขึ้นเท่าไหร่ ผมก็ยิ่งรักเธอมากขึ้นเท่านั้น
โลกนี้จะมีผู้ชายสักกี่คน ที่รักพี่วีน่าจากตัวตนที่แท้จริง ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอก
ผมก็ไม่รู้หรอก ว่าจะมีสักกี่คน ผมรู้แค่เพียงว่า ผมรักวีน่าได้มากกว่าทุกคนแน่นอน แล้วคุณนะ มีคนที่คุณรัก หรือว่าคนที่รักคุณหรือยัง ได้รักใครสักคนเนี่ย มันดีมากเลยนะ
แล้ว ถ้าเขาไม่รักตอบล่ะคะ
นี่ คุณต้องการจะบอกอะไรผมหรือเปล่า
เปล่าค่ะลิตาแค่ถามเฉยๆไม่ได้อะไรเลยนะคะ
ผมก็ไม่รู้สิ ไม่อยากคิดถึงอนาคต เอาแค่วันนี้ แค่ได้รักก็พอ
ลิตารู้นะคะว่าคุณทามรักเราก็เป็นห่วงพี่วีน่ามาก พอลิตาเองก็รู้สึกไม่ต่างกัน แต่เราควรจะมีสติตลอดเวลานะคะ เผื่อเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เราจะได้ตั้งรับทัน
วีน่าหายไปไหน
โอ้ย
ไปเอาวีน่าของผมไป
คุณทามคะคุณทามเดินดีๆสิคะลิตาจะแบกไม่ไหวแล้วนะคะเนี่ยไม่ เดี๋ยว คุณทามคะนี่ คุณทามทำอะไรคะเนี่ยปล่อยลิตานะ
นี่ตาคุณอย่าว่าผมสิ ผมแค่อยากดื่มให้หายเครียดอะ ผมไม่ไหวจริงๆ
ค่ะ ไม่ว่าค่ะ เอาที่สบายใจเลยค่ะ
น่ารักจังเลยอะ
คุณทามคะคุณทามทำอะไรคะเนี่ย
มีผู้ชายหน้าเหมือนคุณภูมากับผู้หญิงครับเขาบอกว่าคุณภูกับผู้หญิงคนนี้สนิทสนมกันครับบางคนยังบอกเลยนะครับว่าเป็นผัวเป็นเมียกันหรือเปล่า
หมู่บ้านประมงอยู่ที่ไหนคะ
ขอฉันกัดเธอสักคำ ขอขยับ